สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาที่ถ้ำนาง12นะครับ5 ปีนะครับ 4-5 ปีผ่านมานะครับดูความเปลี่ยนแปลงของเมืองพระรถพนัสนิคมนะครับบริเวณเนี้ย ก็เป็นปากถ้ำนาง12ข้างล่างเนี่ยก็ นาง12ถูกขังไว้อยู่ข้างล่างนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพาไปชมนะครับ ถ้ำนาง12ตั้งอยู่ที่ตำบลหมอนนางอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรี ก็อยู่ห่างจากเมืองพระรถ ตำบลหน้าพระธาตุประมาณ7 กิโลเมตรนะครับ เชื่อกันว่านางยักษ์สันธมานหลังจากควักลูกตานางทั้ง12แล้วก็นำมาขังไว้ถ้ำแห่งนี้ วันนี้ก็วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับภาพที่เราเห็นเนี่ย เป็นภาพเปรียบเทียบระหว่างปี 2558 กับปี 2563 นะครับดูความเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วง 5 ปีนะครับ แล้วก็ยังมีข้อสันนิษฐานจากหนังสือตำนานพระรถเมรีพนัสนิคม ของอาจารย์สมดุลธรรมเนานะครับรองประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอพนัสนิคม กล่าวถึงว่าเดิมเนี่ยบริเวณเนี่ย ในอดีตคือวัดไตรทองนะครับเป็นวัดเก่าแก่ สมัยกรุงศรีอยุธยา และเมื่อประมาณปี 2530 ก็มีการขุดหลุมสร้างยุ้งข้าวของชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็อยู่ห่างจากถ้ำนี้ประมาณ200 เมตรนะครับ แล้วก็มีการค้นพบพระพุทธรูปบูชาพระเครื่องเนื้อดินเผาต่างๆจำนวนนับร้อยองค์ และมีข้อสันนิษฐานอีกว่าบริเวณปากถ้ำเนี่ยด้านล่างน่าจะเป็นกุฏิพระนะครับ และชาวบ้านย่านนี้ก็มาจุดธูปขอยืมถ้วยชามและกระโถน เพื่อไปประกอบพิธีทำบุญทางศาสนา มาจุดธูปตอนเช้าตอนบ่ายก็มารับนะครับมาจุดตอนสายก็ได้ตอนเย็น ก็ทำแบบนี้เรื่อยมา ภายหลังเนี่ยชาวบ้านไม่ยอมเอาสิ่งของมาคืน ถ้ำแห่งนี้จึงได้ปิดตัวลงเองอย่างถาวรและไม่สามารถลงไปเอาได้อีกนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องเล่ากันว่า สมัยก่อนเนี่ยใครเดินไปบริเวณใกล้ถ้ำนี้นะครับก็จะได้ยินเสียงก้องอยู่ข้างล่าง ก็เลยเข้าใจว่าด้านล่างน่าจะเป็นโพรงนะครับ แล้วก็ยังเล่าขานกันเรื่อยมาว่าในคืนเดือนมืดแรม14ค่ำ อาจจะได้ยินเสียงแว่วๆมาจากด้านล่างนี้ นะครับมาดูบรรยากาศของปากถ้ำนะฮะข้างล่างเนี่ยจะเป็นโพรงนะตอนนี้เป็นหิน เขาทำใหม่ นะครับบูรณะใหม่ นะฮะ5 ปีบูรณะบริเวณนี้แล้วก้อนหินเนี่ย ไม่รู้จะเอาไว้ไหนเลยมากองเป็นองค์ประกอบของปากถ้ำนะครับ ถ้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ำเนี่ยตรงนี้นะฮะ ลงไปข้างล่างเนี่ยตรงนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ สวัสดีครับ อาจารย์สมดุล5 ปีที่แล้ว ผมมาถ่ายทำตำนานพระรถเมรีพนัสนิคมนะครับ ที่ถ้ำนาง12วันนี้เปลี่ยนไปเยอะเลย อาจารย์มาเอาเลยเนาะรวบรัดอาจารย์มารู้จักถ้ำนี้ได้ไงทีแรกเลย
ในปี 2506 ได้มีครอบครัวอยู่ตรงปากทางเข้า ตรงถนน พนัสนิคมทุ่งเหียงนี้ ก็พอ สมัยดร.พนัสหันนาคินของวส.บางแสน ที่อาจารย์สมดุลได้ไปเรียนปริญญาตรีที่นั่น ก็ มาขอให้พามาดูถ้ำตรงนี้ก็เลยได้เดินลงไป ไม่ถึงกระท่วมหัว แต่ว่าในความกว้างของถ้ำประมาณ1 วานี้ก็มีช่อง เดินเข้าไปได้ เราก็ไม่กล้าเดินเข้าไปจนกระทั่งเพื่อนบอกว่าเคยเอาไม้ไผ่ มาแทงเข้าไปจนสุดลำ ก็เลยรู้แน่นอนว่าตรงนี้คือถ้ำแน่นอนครับผม ก็เลยบอกบรรดาผู้ที่มาสัมภาษณ์ บอกว่า ถ้ำเก่าอยู่บนยอดดอยนี้ แต่ว่าตรงปากทางเข้า วัดเนินหนังเต่านั้น มันไกลห่างออกไปตั้งเกือบกิโลเมตร ดังนั้นขอให้ พูดทำนองว่ามันสัมพันธ์กัน แต่ว่ามันทะลุจากถ้ำเก่าไปยังถ้ำใหม่ก็ได้ แต่จริงๆแล้ววันนี้บนเนินดินลักษณะของ น้ำฝนที่ตกลงมามันย่อมจะไหลซึมไปตามก้อนหิน แล้วก็ไปทะลุเป็นถ้ำได้ อาจจะไม่ต่อเนื่องกันก็ได้หรือจะต่อเนื่องกันก็ได้แต่ว่าถ้าต่อเนื่องกิโลเมตรนึงเนี่ยมันต้องเป็นลำคลองแน่นอน ดังนั้นถ้ำที่หนึ่งถ้ำที่สองให้เอาชื่อมารวมกันซะว่าเป็นถ้ำนาง12ทั้งสองแห่ง อาจจะเชื่อมต่อกันก็ได้ครับ
นะครับท่านก็ได้ชม คำบรรยายกันจากท่านอาจารย์สมดุลไปแล้วนะครับ ก็ยังหนุ่มอยู่เลยเนาะ5 ปี ปีนี้อาจารย์ก็81แล้ว
18
18อาจารย์ก็18 81ปูชนียบุคคลของเมืองพนัสนิคมนะครับตำนานพระรถเมรีพนัสนิคมเนี่ยวันนี้อาจารย์รายการทีวีก็มาขอถ่ายทำเรื่องนางถ้ำนาง12แล้วก็ มาขอถ่ายทำเรื่อง พระรถเมรีของเมืองพนัสนิคมนะครับ ก็ ปรมาจารย์ที่ขาดไม่ได้คืออาจารย์สมดุลคำเนาเนี่ยผมทำกับอาจารย์สมดุลมา5 ปีแล้ว วันนี้มีความเปลี่ยนแปลงนะครับถ้ำดีเดี๋ยวผมจะไปเทียบกับสมัยยุคก่อน
ครับ
นะครับ อาจารย์เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวเราต้องไปอีกหลายที่เลยเนี่ย วันนี้ไปตามรอยคงไม่ถึงเขานางนมกับพญาเร่ไปไม่ได้อยู่แล้ว
ครับผม
เวลาไม่พอ
ครับ
ขอบคุณมากอาจารย์
ครับผม
มีอะไรก็ ป่าไม้พงศักดิ์สายอลามมีสองท่านนะครับพนัสนิคมนี่ โอ้โหเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนี่ของชลบุรีเนี่ยต้องอาจารย์สมดุลทำเนาแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ท่านป่าไม้คงศักดิ์สายอลามนะครับ ลมมันแรงไปหน่อย
ครับ
เอาจบเนาะอาจารย์เนาะขอบคุณมากนะอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม